สวัสดีครับ เรามาชมเจ้า Mitsu Triton 2022 ครับ กับชุดยก 6 นิ้วนะครับลำนี้ ก็มาจัดทรงใหม่ครับ หลังจากใส่ชุดยก 6 นิ้วไปแล้ว แล้วก็มาเพิ่มเติมเรื่องความสูงอีกนิดหน่อยนะครับ มายก body เพิ่ม 2.5 นิ้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนไซส์ยางจาก 35 นิ้วมาเป็น 37 นิ้วครับลำนี้ ดูเต็มมือมาเลยทีเดียวครับ ช่างกำลัง modify ใหม่ทั้งคันทั้งเซ็ตนะครับลำนี้ถือว่าจัดแบบ full option กันเลยทีเดียวครับสำหรับเด็ดพี่ของเราลูกค้าขาประจำครับ เป็น FC จากทาง YouTube นะครับ อดที่จะ up size ยางหรือจัดเซตใหม่ไม่ได้ฮะต้องมาจัดครับ จัดแบบเต็มคาราเบลทีเดียวฮะ <laughs> บันไดข้างก็เสริมด้วยบันไดตะแกรงฉีกด้านข้างนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็เสริมบันไดอัจฉริยะบันได e-board ครับ บันไดไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ที่เสริมเพราะว่ามีความสูงค่อนข้างจะเยอะนะครับ ความสูงจากหลังคาเลยเนี่ย จากพื้นถึงหลังคาเนี่ยประมาณโดยประมาณนะฮะ2เมตร30ถึง2เมตร40กันเลยทีเดียวฮะถือว่ามีความสูงนะครับ ขอบกระบะนี่ถือว่าอยู่ในผมยืนข้างข้างนี่ก็ผมสูง170นะครับ มิดหัวพอดีนะ <laughs> ระหว่างขอบกระบะนะครับ ตอนนี้กำลังเซตใหม่นะครับกันชนหน้าซึ่งมีมาจากฮัมเมอร์อยู่แล้ว เราก็มาเสริมเติมแต่งอีกชั้นหนึ่งนะครับ เพื่อจะให้ได้มุมมองที่ดูดีดูเต็มกว่านี้ครับนี่ฮะด้านกำลังทำนะครับกำลังเติมฮะนี่ฮะด้านข้างปีกข้างก็เติมใหม่ครับ แล้วก็กันแคร้งก็เติมใหม่อีกทีนึง เพื่อให้มันโหดเร้าใจฮะ <laughs> ด้านล่างก็เสริมบันได e-board นะครับ เมื่อกี้เสร็จไปข้างหนึ่งละเหลืออีกข้างหนึ่งนะครับ ยางที่เราเห็นนะครับเป็นยาง Maxxis 37 นิ้วนะครับ ขอบ 16 ดูเต็มอิ่มเต็มตาเลยทีเดียวครับสำหรับยาง 37 กับบอดี้ Mitsu Triton 2022 ลำนี้ครับ จัดแบบเต็มคาราเบลทีเดียวฮะ <laughs> ก็ต้องขอขอบคุณเด็ดพี่นะฮะที่อุดหนุนกันมาตลอดครับลำนี้ ก็ รอสักครู่นะครับ ตอนนี้กำลังจัด ทรงใหม่นะฮะ snorkel ก็ทรง ในสไตล์ออฟโรดแบบเต็มตัวนะครับลำนี้เป็น 4x4 นะครับ เดี๋ยวจะ wrap ติ๊กเกอร์อีกนิดหน่อยนะฮะเนี่ยลำนี้ถือว่าจัดเต็มจัดหนักกันเลยทีเดียวครับ 4x4 นะฮะ เดี๋ยวรอสักครู่ครับจะได้เห็นว่า มัน จะหล่อเร้าใจขนาดไหนนะครับ รอเด็ดๆแบบนี้ครับ อุปกรณ์ครบๆแบบนี้ครับ NK 4x4 พระนครศรีอยุธยาครับ 0863355209 นะครับ ของเราก็จะมีในเรื่องราวของงานแต่งรถสไตล์ออฟโรดนะครับ จะเป็นขับ 4 ขับ 2 นะครับ ได้หมดครับ ขอให้ชอบฮะ <laughs> ลองเข้ามาแวะเข้ามาดูนะครับ ของเราก็ตั้งอยู่ริมถนนสายเอเชียครับ ติดกับศูนย์โตโยต้าไดมอนด์นะครับ หันหน้าเข้ากรุงเทพฮะ ก็ฝากกันไปด้วยครับ ช่วงนี้หน้าหนาวครับ มาเซ็ตรถกันมา จัดทรงรถให้ดูดีแล้วก็น่าขับน่าขี่ครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามนะครับ